กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน กราบสบายดี พบพ้อกันบรรยากาศยามแลงๆ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะน้องหมวยเข้าครัวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เมนูอีกแล้วพี่น้อง เมนู
มาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด เพิ่นไปซื้อกับน้องจักจั่นพ่อแม่พี่น้อง
ยังโคมไปได้
อันนี้หมี่พ่อแม่พี่น้อง เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ หรือว่าเส้นหมี่หั้นแหละ ตอนนี้เพิ่นกำลังเด็ดผักเด็ดหมี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เครื่องประกอบ
อันนี้สิเป็นผักอันหอมป้อพ่อแม่พี่น้อง หอมป้อเนาะ อันนี้
กระเทียม
กระเทียม
เจียวไปเจียว
เพิ่นเตรียมเจียวพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผัดหมี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันผัดหมี่สิออกหน้าตามาเป็นแบบใดเนาะ มือใหม่พ่อแม่พี่น้อง มือใหม่
เฮาเห็นเอื้อยน้องมาหลายผู้หลายคนพี่น้อง เฮาก็
แม่ว่ามื้อนี้ก็มีพี่มีน้องเนาะ เพิ่นมาเยี่ยมตาจ่อยพ่อแม่พี่น้อง มาเป็นเพื่อนกันหั้นแหละ เพราะว่าบ้านเฮาเนาะ ถ้ามีผู้ใดผู้หนึ่งอันโซหรือว่าบ่สบายก็สิได้มาเยี่ยมกันพ่อแม่พี่น้อง ถือว่ามีความอบอุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป๊าด กลิ่นหอมขนาดพ่อแม่พี่น้อง เจียวกระเทียม ได้เวลาพ่อแม่พี่น้อง ได้เวลาเจียวน้ำตาล อันนี้สูตรไผสูตรลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สิเฮ็ดให้มันเหลือง เฮ็ดให้มันแซ่บ น้องหมวยเพิ่นว่าได้
สูตรน้องหมวยใส่น้ำมันพี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำเนาะ
ป๊าด เหลืองงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ในเฮือนก็บ่ทันได้มีไผกินข้าวแลง นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอันนี้แหละกินนำกัน
มาทางด้านนี้ก็ต่อไปพี่น้อง เพิ่นมาจอบพ่อใหญ่ตาจอย
น้ำพี่น้องเตรียมไว้ มันสิขมเกิน
<laughs> เชฟ <laughs> เกิดหยังขึ้นกับเชฟพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตื่นนั่น ไฟมันนั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันเป็นน้ำตาล มันถืกเด้ มันก็สิเป็นนี่เนาะ ใส่น้ำมันก็เปื่อยละลายเนาะ มันโผดขึ้นมาเลย มันโผด
<laughs>
ใส่น้ำหลายจักหน่อย เพราะว่าเส้นเฮา เฮาแช่ไว้บ่เฮิงพี่น้อง อย่ามันบ่สุก น้ำก็ใส่ตามมักเลยพี่น้อง เพื่อน้ำตาลให้ละลาย แล้วก็สิปรุงเครื่องปรุงหน่อย นี่เฮาก็ซื้อมาโลนึงพี่น้อง ก็สิเฮ็ดสองเทื่อเนาะ เพราะว่ากระทะมันน้อย ถ้าเฮาสิเฮ็ดเทื่อเดียวมันสิบ่กระเทิน มันสิคนบ่ได้
คือบ่เฮ็ดเทื่อเดียวนะ แบบว่าเฮ็ด คนมาก็บ่หลายปานใด
บ่เป็นหยังดอก ลูกเต้าเราเฮ็ดเทื่อเดียว เคยเฮ็ดแล้วชุดก่อนน่ะบ่พอ ตอนนั้นมาเฮ็ดใหม่
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสองสูตรพ่อแม่พี่น้อง ก็แล้วแต่เชฟเพิ่นเนาะ
เพราะว่าลูกหลานเฮาเองก็หลายหั้นนะ
เติมน้ำเข้าอีกพ่อแม่พี่น้อง ภาพก็สิอยากมัวๆ แหน่ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ น้องๆ เนาะ ที่เข้ามารับชม จั่งใดแหละ มือใหม่พ่อแม่พี่น้อง
กระเทียมเจียวพี่น้อง
เทียมเจียวลงไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซอสตราแม่ครัว
ຊອດ ແມ່ນບໍ່?
ຊີອິ້ວດຳ.
ບ່າວຂວັນກໍບໍ່ຮູ້ຈັກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຄີຍເຮັດ.
ຍອມຮັບແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້. ໃສ່ແປ້ງນົວລົງໄປຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຫຼາຍ. ເກືອປົ່ນຈ້າ ມັກເຄັມກໍໃສ່ເຄັມ ມັກບໍ່ເຄັມກໍໃສ່ບໍ່ເຄັມ.
ມາເບິ່ງກັນຢູ່ນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດມັກເຄັມກໍໃສ່ຫຼາຍ ຜູ້ໃດບໍ່ມັກບໍ່ເຄັມກໍໃສ່ໜ້ອຍ.
ນ້ຳມັນກໍຊິດຳເຂັ້ມແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າເຮົາໃສ່ຊີອິ້ວດຳ ຫຼືວ່າຊີອິ້ວຂາວກໍໄດ້ເນາະ ຕາມຄວາມມັກຂອງຜູ້ເຮັດພີ່ນ້ອງ ໃຜມັກກິນແບບໃດກໍແບບນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິເຮັດທີລະເຄິ່ງໂລພີ່ນ້ອງ. ຊິໄດ້ເຕີມໄຟຊິ. ໂອເຄ ຕົວນີ້ກໍຊິສຸກ.
ບໍ່ໃສ່ອີກນ້ອງໝວຍ? ມັນຊິບໍ່ປຽກເກີນບໍ່ນ້ຳ?
ມັນສຸກ.
ຖຽງເຊຟເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ດອກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າສ່ຳໃດກໍເອົາສ່ຳນັ້ນ. ນີ້ສີໄຟຕົວນີ້ເດ້ ຄືບໍ່ຄີບມາໃສ່ຕົວໃຫຍ່ ມັນຈັ່ງຖ່ານແຮງ. ໝໍ້ແລກຜ່ານໄປພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ອັນນີ້ຊິເປັນໝໍ້ສອງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງໝໍ້ແລກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຜັກອີ່ຫຍັງເກາະ ຜັກແປ້ນ ຜັກຫອມປ້ອມ ເບິ່ງຊິຊີມໃຫ້ເບິ່ງ.
ອັນນີ້ຄືຂົ້ວໝີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຜັດໝີ່ເນາະ.
ผัดเองแซ่บเอง
เฮ็ดให้พี่ให้น้องเพิ่นกินพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เดิกเติบแล้ว
เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กระจุกกระจุยเนาะ น้องหมวยไปซื้อก็จนค่ำเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อมาปอกกระถอกกระเทียมอีก น้ำบกเลยคือสุกพี่น้อง แล้วเรียบร้อยเนาะ บ่มีหยังหลาย ที่เฮาก็ถ่าสิซาวๆ ใส่กันพี่น้อง แต่สิย่อ
แต่งใส่จานเลยก็ได้ เพราะเฮาก็สิได้ไปย่อให้พี่ให้น้องเพิ่นกิน ย้านเพิ่นเมือก่อนพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มันก็เดิกแล้ว
ใส่ก็ดูใส่ก็
มาคนเข้ากันพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิได้ใส่จานไปให้พี่ให้น้องเพิ่นกินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> มันบ่มีผักปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะจั่งใดกะมือใหม่พ่อแม่พี่น้อง
ซื้อในตลาดน่ะนะ คือบ่จมหาผักแท้
จานแรกผ่านไปพ่อแม่พี่น้อง หม้อแรกผ่านไป หม้อสองเอาไว้ทีหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หม้อสองก็แล้วเลยเด้ นี่หยัง
บ่าวขวัญก็สิได้เอาไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง มี <laughs> เจ๊นาแดงเพิ่นก็มาจอบตาจอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้ก็ขอมุกขอบใจเพิ่นหลายๆ ผัดหมี่พ่อแม่พี่น้อง จานแรกผ่านไปพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้ จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดี